สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุขคน โตโต้ไทยในฮอลแลนด์มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งอีหยังค่ะค่อยติดตามกันนะจ๊ะ มื้อนี้มายามเรือนปู่เรือนย่าเด้อค่ะ มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยแผงไอ้ ไอ้เฮ็ดไอ้พลังงานจากแสงดวงอาทิตย์ด้วยนะคะใส่พี่น้องเบิ่งรอบๆบ้านปู่บ้านย่านิดหนึ่งเด้อจ้า อันนี้ห้องเก็บของเพิ่นสวนเพิ่นเด้อค่ะบ่แม่นเรือนเด้อค่ะ ที่เก็บของหลังบ้านค่ะ สวนปู่สวนย่าเพิ่นกำลังดอกไม้งามงามค่ะ ขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วนะคะ ขอถ่ายทำนิดหนึ่งเห็นความงามค่ะงามหลายค่ะพี่น้อง สวยมากค่ะ ปู่ย่าก็ปลูกดอกไม้หลายหลายเด้อพี่น้องสวนเพิ่นใหญ่นะคะ พุ่นน่ะค่ะโตเรือนเพิ่นก็ได้นะคะพี่น้องบ้านปู่บ้านย่าพุ่นนั่งอยู่ข้างในกันพุ่นนะคะ คุณปู่ก็นั่งอยู่นู่นค่ะนะคะ แต่ละเดือนเพิ่นแทบสิบ่ได้เสียค่าไฟเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นมีไอ้พลังงานแสงดวงอาทิตย์ค่ะทำดีมากค่ะ คุณปู่คุณย่าขยันค่ะ คุณปู่ก็แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดแล้วนะคะ คุณย่าก็แปดสิบกว่าเช่นกันค่ะคุณค่ะ บ้านเพิ่นก็หลังใหญ่โตมโหฬารเช่นกันนะคะ ถ้าอยู่ใกล้ๆก็จะมาทำสวนช่วยคุณปู่คุณย่าอยู่ล่ะค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งสวนปู่ย่าไปยาวๆเด้อค่ะ ดอกไม้เพิ่นกำลังงามค่ะ ดอกไม้เมืองหนาว เจอแสงแดดกำลังสวยมากค่ะ เบิ่งกันไปยาวๆนิดนึงเด้อค่ะ สวนปู่ย่าเพิ่นก็สวนใหญ่เติบนะคะพี่น้องนู่นค่ะ แต่ว่าอยู่ไกลกันเหลือเกินค่ะส่ำบ้านเราไปอุบลหรือขอนแก่นพู้นล่ะค่ะ ถ้าอยู่ใกล้ก็สิมาเฮ็ดสวนซอยอยู่ มาตัดหญ้ามาเฮ็ดหยังซอยอยู่ค่ะพี่น้องค่ะหม้องนั่งพักผ่อนเพิ่นรอบสวนนะคะพู้นค่ะต้นไม้ต้นไหลเพิ่นเรือนซานเพิ่นน่าอยู่มากพ่อปู่ก็ปีนฮอดต้นไม้นะคะอายุแปดสิบกว่าก็ปีนหาตัดต้นไม้เองนะคะบางครั้งน่ะค่ะ ถ้านางอยู่ใกล้ก็สิมาปลูกผักนำอยู่นะคะ เพราะว่าที่เพิ่นใหญ่โตมโหฬารคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าอยู่ใกล้ๆก็จะมาช่วยทำสวน ดอกไม้กำลังงามค่ะ ด้านนอกก็ดอกกุหลาบด้านหน้าบ้านนะคะ ดอกกุหลาบก็กำลังงามเชียว นี่ล่ะค่ะเฮียนซานเพิ่นนะคะพี่น้องค่ะ นี่ก็หน้าบ้านปู่ย่าเด้อค่ะ รถอีนางน้อยของพวกนางล่ะค่ะจอดอยู่หั่นค่ะ ดอกกุหลาบงามมาก นี่แหละค่ะ บ้านพ่อปู่แม่ย่าก็ เพิ่นกำลังเตรียมแนวกินแนวอยากให้อยู่ให้กินเด้อค่ะ ด้านในกำลังโสเหล่กันเด้อครับพี่น้อง อีนางก็หามาเลาะซะก่อนค่ะ โอ้ เสียงนกนะคะ ต้นมงต้นไม้ค่ะ เพิ่นอยู่ใกล้ธรรมชาติเด้อค่ะ พวกนางเพิ่นอยู่แต่ในเมืองนะคะ อันนี้ซุ้มนี่ก็นั่งได้เด้อค่ะ ตรงนี้นะคะ นั่งได้สบายค่ะ อันนี้ก็โรงเพาะชำ ต้นมงต้นไม้นะคะ โรงเพาะชำค่ะ สนามเพิ่นก็ใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ เอาค่ะ วันข้างหน้าค่อยชมชมกันอีกคลิปหน้าคลิปใหม่กันนะจ๊ะ อันใดสวยอันใดหยังก็สิเบิ่งกันยาวๆค่ะพี่น้อง ปู่ย่าเพิ่นบ่เข้ากล้องดอกเด้อค่ะ บ่ได้เห็นเพิ่นดอก นู่นเพิ่นนั่งกันอยู่พุ่นค่ะ ปู่ย่าก็ได้นะคะ ค่ะ ค่อยเจอกันอีกทีเทปหน้านะคะ พี่น้องค่ะ เพิ่นสิว่าลูกไผ่บ่มีมารยาทปานใดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่เข้าไปเว้าไปจากับเพิ่นโดนๆนะคะ ติดตามกันอีกเทปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะทุกๆคน บ๊ายบาย